กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวพรพอกะเทิน มื้อนี้บ่าวพรก็ ว่าสิมาเลาะเบิ่งกล้วยมื้อนี้พี่น้อง บ่าวพรเห็นคือสีแก่ๆอยู่ทางนั้น ทางเบื้องนั้น สองสามวันนี่แหละพี่น้อง ลืมข้าว บ่ได้มาจอบเบิ่ง จักนกกินหมดแต่ว่าจักพี่น้อง โอ้พี่น้อง กล้วยเครือนี่คือเป็นจั่งซี้ โอ้กกมันล้มพี่น้อง มันแทงออกมากลางกอเลย ออกมาจั่งซี้ ไปพี่น้องวันนี้ ไปเบิ่งไปชมนำกันว่า สิยังอยู่บ่ บ่าวพรเห็นมื้อนั้น คือสุกนำแหน่แล้วก็มีพี่น้อง หรือว่านก นกกินหมดแต่ก็ว่าจังเนาะ สิทันอยู่บ่พี่น้องโอ้ผักตำลึงก็ แม่บ้านเพิ่นบ่ได้เก็บเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องงาม หลายคัก นี่ ก่อนแม่บ้านเพิ่นเก็บขาย แถวนี้แหละ มาเลาะเก็บผักตำลึง โอ้ บ่าวพรก็บ่ได้มาล้นแล้วล่ะพี่น้อง พู้น กล้วยบ่าวพรก็ ปี้ยาวมาเลยพี่น้อง โอ้ ตัดออกนำ ไปอีกไรมาเอาเด้อพี่น้องหัวปี เอาไปแกงแกงใส่ไก่ก็แซ่บเด้อนี่พี่น้อง เฮ็ดเมนูหลายๆอย่างหัวปี โอ้ ตัวนั้นก็มี หัวหนึ่ง บ่ได้มาเลาะล้นพี่น้อง กล้วยเครือนี่ก็สิตึงนะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ นกกินเกือบหมดเลยพี่น้องสุกนำบ่ทัน อ่าเห็น นกบินออกแล้วพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องเครือนี่ นี่ โอ้มันอันนี้นกเจาะกินหมดเลยพี่น้อง อ่ะบ่าวพรก็สิตัดไปไว้กินพี่น้อง เกือบบ่ทันนก นี่พี่น้อง ไล่มาแล้วปัดนี้ โอ้นกเจาะกินหมดพี่น้อง นกก็อึดของกินเนาะยามนี่ กล้วยก็หายากพี่น้องยามนี่ กล้วยอึด แพงกล้วยแพงยามนี่พี่น้อง บ่าวพรก็สิตัดออกตัวใดนกมันเจาะ สิเอาตัวดีๆเมื่อพี่น้อง อืม อืม โอ้ไล่เนี่ยพี่น้อง ในกล้วยแล้วมื้อนี้ เป็ดกล้วยบัวซี่พี่น้อง มันซ่อนหัวปีโอ้ บ่เลยมาตัดถิ่ม ให้กล้วยมันตึง หลายหัวอยู่ นี่ก็หัวหนึ่ง ทางพุ้นอีกพี่น้อง บ่ได้มาเลาะเฮิง กุ้งใหญ่แต่บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ไปพี่น้องวันนี้ไล่กล้วยแล้ว บ่าวพรก็ว่าสิกลับเลยแล้วบัดนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมาส้มสวนมื้อนี้ โอ้ย นี่พี่น้อง ไล่มาแล้วกล้วย เกือบบ่ทันนกพี่น้องเอ้ย สุกคาเครือเลยพี่น้อง โอ้เอาไปเฮ็ดกล้วยบวชชีแซ่บๆพี่น้อง เอาตัดไปนี่เอาปะไว้สองวันสามวันก็สุกหมดแหละพี่น้อง กล้วยมันแก่แล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่เขามาเบิ่งมาชมเขามากดติดตามเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี